งจันเพียงครึ่งดวงใครจะรอใคร
เออตามนะลูก
เฮ้ยเศร้าอยู่
จันคืนแรมวับแวมมีเพียงครึ่งใบ ดุจดังกับใจฉันที่มีเพียงครึ่งดวง คืนเหงามันเศร้ามันซึมในสวงฉันเพียง
โอ้จะโอ้ใจครึ่งดวง
โอ้ใจครึ่งดวงเอาใหม่
ไม่ เนื้อมันผิดเปล่าอ่ะ เดี๋ยวนะ ร้องดีแล้วคนนี้มันอันๆใช่ไหมลูก
ค่ะ ค่ะ
ทุกครั้งที่ร้องจะเหมือนแบบ เหมือนเดิมอ่ะ
ค่ะ
แต่เนื้อถูกเปล่าอ่ะ
ถูกค่ะถูก
ที่ร้องถูกป่ะชัวร์ป่ะโอเค
ถูกค่ะถูก
เพราะว่าอันของคุณนุ้ยไม่รู้อยู่ไหนเอาใหม่นะคะ
ของครูมันแผ่นใหม่เหรอคะ
ครูเหรอครู
ของครูยังไม่ได้แก้ไงยังไม่ได้
ครู ของครูมันแผ่นใหม่
จันคืนแรมวับแวมอยู่บน
อยู่บนปลายฟ้า
เป็นจันคืนแรมวับแวมอยู่บนปลายฟ้าเป็นฟ้ายาวฟ้า
ปลาย บน ฟ้า ฟ้าฟ้า
ฟ้า
ฟ้า คงราอ่อนแรงคงราอ่อนแรงทอแสงแหว่งเว้า
ถ่ายยังไง
ครึ่ง คงราอ่อนแรงทอแสง คงราอ่อนแรงทอแสงแหว่งเว้า คงราอ่อนแรงทอแสงแหว่งเว้าครึ่งดวง
เอาโน้ตนี้นะ
คืนเงามันเศร้า
ว้าวว้าวว้าวเอาว้าวหน่อย จำได้ป่ะที่เรียนมาร้องตกลงเนาะ เพราะครูไม่อยากเปลี่ยนเอาอย่างนี้แหละ คืนเงามันเศร้านี่เศร้าใช่ไหมเศร้ามาก
เศร้ามาก
ห้ามรุนแรงค่ะคุณเศร้า
โดน กระทำชำเรามาเขาทิ้ง
โดนทารุณกรรม
ฮะ
สาวเครือฟ้า
ฉันคืนแรมวับแวมอยู่
ให้รู้เรื่อง
ไปดูข้างนอก
บน ปลายฟ้า
พี่
คงลาอ่อนแรงทอแสงแหว่งเว้า
เอาคนนี้ไปดูข้างนอกมา เราเรียกไปดูข้างนอก
ครึ่งดวง
ไปนอน
คืนเงามันเศร้ามันซึมในสวงฉันเพียงครึ่งดวง
เศร้า
ใครจะรอใคร ฉันคืนแรมวับแวมมีเพียงครึ่งใบ
มันทำไมนะพออยู่กับบทแล้วไงนะ
ดุจดังกับใจฉันที่มีเพียงครึ่งดวง คืนเงามันเศร้ามันซึม
เฮ้ยคอยรัก คอยรักมาจากเติมเต็มในซวงโอ้ใจครึ่งดวงพูดถึงครึ่งดวงอยู่ไงลูก มีครึ่งดวงก็ต้องคอยความรักมาเติมอย่างงี้
โอ้ยรักที่จะเติมเต็มในสวง
จำก่อนจำ พอจันคืนแรมวับแวมมีเพลงครึ่งใบ
บนปลายฟ้า
จันครึ่งใบก็ใจครึ่งดวงก็เลยอยากได้ความรักมาเติมจำนี้ก็ได้
ฉันก็ได้ มีเพียงแค่ใบคงดังกับใจฉันจะมี
เนี่ยขมวดคิ้วดิ ต้องไม่เวลาเศร้าก็ไม่ต้องขมวดคิ้วใช่ไหมคะ
รักที่จะ
จริงๆตอนแรกแบบอยากให้แบบ
เต็มในสวง
ร้องไห้ได้ร้องไห้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเพลงมันเร็วไง
โอเค
อื
โอเคเหรอ
ม
ชัวร์ป่ะ
โอเคเหรอ คอยรักหนูตรงคอยรักหนู
คอยรักแบบเวอร์เศร้าอะ
คอยรัก
คอยฟังไม่ออก
คอยรักที่จะเติมเต็ม
คอยรักที่จะเติมเต็ม
ในสวงโอ้ใจครึ่งดว
สไลด์
งเฝ้ารอมานานนาน
อ้าว เศร้าจริง อ้าวมาใหม่แต่ต้นได้ปะ อย่าหนักกับลูกชัดฟังเสียงถ้าไม่ได้เสียงแบบทู่ๆไม่เอาเอาชัดๆ
จันทร์คืนแรมวับแวมอยู่บน
นางงามยืนยังไง
ปลายฟ้า คงราวอ่อนแรงทอแสงเบื้องเว้าครึ่งดวง คืนเงามันเศร้ามันซึมในสวง
เพลงช้า
โอ้ใจครึ่งดว
เด
ง เจ้ารอใคร
เจ้ารอ ช้า
จันทร์คืนแรมวับแวมมีเพียงครึ่งใบ ดุจดังกับใจฉันที่มีเพียงครึ่ง
เติมรัก
ดวง คอยรักที่จะเติมเต็มในสวงโอ้ใจครึ่งดวงเฝ้ารอมานานนา
ชัดอีกลูกค่อยๆบอกค่อยๆบอกชัดๆ
น ฉันเอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตาหลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง คงมีวันที่ฉันเจ้าจะ
ไม่ได้ยิน
เต็มใบ
ว่าอะไรนะ
แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม วันนั้น
ค่อยๆ
หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝันไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง
ชัดอีกนะ ฟังออกไหมอ่ะ
ค่อนข้างออกแต่รอเรือยังไม่ชัดนะเตือน
รอเรือรือรือรัก
เรือรัก ไม่น่าเชื่อเลยนะคะครูกบ
ถ้าหูถ้าสไลด์ได้หมด
พอดู
เป็นลมคือแรงมาแล้วก็สไลด์สไลด์เข้าไว้เพลงช้า เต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 อ่ะ
ฉันเอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า
เข้าเองเข้าเองเอาใหม่
จะมี น้ำตา
โซโล่ฟัง
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า
ฟังตัวเอง
จะมีน้ำตาหลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน
ชัด
หัวใจถึงจะเต็มดวงคงมีวันที่จันทร์เจ้าจะ
ๆเจ้าจะเต็ม
เต็ม ใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม วันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น
ตอบสวยๆ
วันที่ใจเต็มดวง
ปล่อยมา
หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝันไม่มีวันนั้น
ว่าง
วันที่ใจเต็มดวง
ต่อติวตุย เพลงนี้ไม่ต้องลากยาวมากเพราะเดี๋ยวมันเข้าไม่ทัน พอ
เต็มดวง
ไม่รู้วันไหนหัวใจถึงจะเต็มดวงหยุด
หรือ
คงมีวัน
ที่
นะ พอดีอันนี้มันตึ๊บกระดึบแล้วก็ย้ายมานี่ พอจบฉันนะฉันที่ลอยเด่นฟ้าฉันพี่ตรงนี้ดนตรีมันเร่งเราเหมือนที่เราต้องนั่นนะก็ร้องอย่างนั้นไม่เป็นไรดีแล้วแต่พอตอนท้ายอ่ะไม่รู้วันไหน หัวใจถึงต่อกันหัวใจถึง
หัวใจ จะเต็มดว
หยุด
ง
ตืด
คงมีวันที่ฉันเจ้าจะ
เจ้าจะเต็ม
เต็มใบ
เดอเดอเดอเตอแต่ว่า
แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหมวันนั้น
ช้า สรุป
หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง
ดวงดวง
ดวง
วางอีก
ดวง
งองู
หรือ
งองู
ดวง
เออ
หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝันไม่มีวันนั้น
วาง วาง
วันที่ใจ
ช้าได้
เต็มดว
เออตอนนี้ลองกับดนตรีซิช้าลงนิดนึงก็ได้จะได้รู้สึกว่าจบ
ง
ฮะ
ก็ตั้งแต่แรกเลยก็ได้ค่ะ
โอ้โห
ได้ค่ะ
อ่ะร้องเอง
ได้ค่ะ
ต้องร้องต่อกันมากๆนะจะได้เศร้าๆ
จันทร์คืนแรมวับแวมอยู่บนปลายฟ้า คงลาอ่อนแรงทอแสงเบื้องเว้า ครึ่งดวง คืนเหงามันเศร้ามันซึมในสวงจันทร์เพียงครึ่งดวงใครจันเจ้ารอใคร
เร็วอีก พูดเร็วแต่ว่ารู้สึกช้า
จันทร์คืนแรมวับแวมมีเพียงครึ่งใบ ดุจดังกับใจฉันที่มีเพียงครึ่งดวง คอยรักที่จะเติมเต็มในสวงโอ้ใจครึ่งดวงเฝ้ารอมานานนาน
วางนะ
จันทร์เอ๋ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา
สไลด์อีก
หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม
ส ไลด์
ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล
ไปไหนอะ
พอตอนนี้หนูร้องไม่ถูก
ไม่เห็นมีเลย
ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล
เวลาได้ยินอะไรไม่รู้สไลด์ไม่งั้นมันจะกระแทกอย่างนี้
ความรักมันช่าง
อย่าควม
เน้นปุ๊บเนี่ยคนจะแบบเฮ้ยนี่มีลูกเล่นนี่ว่ะเห็นใจ
ใจพี่
พี่ พี่
พี่